เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Spellcaster University นะครับมาต่อกันเลยนะครับกับ EP ที่2ในโรงเรียนที่2ของเรานะครับโรงเรียนกลางหมู่บ้านตอนนี้เรามี3 quest นะครับก็มี quest สอนนักเรียนนะครับให้เขาจบไปเป็นอัลต้าชายนะครับใช่ไหมผมน่าจะอ่านถูกนะนั่นแหละนะก็ยังไม่ได้สักคนเลยนะครับ เราก็ผลิตมานาแสงนะครับให้ได้ 8,000 ตอนนี้ใกล้สำเร็จแล้วครับได้200แล้ว 200ใน 8,000 ปะโถ แล้วก็ quest ของคุณพ่อค้านะครับหาเงินให้ได้ 10,000 ซึ่งอันนี้เนี่ย easy มากนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้มา 3,800 แล้วเนื่องจากเรามี buff เพิ่มทองโอเคจัดไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกับหนูตะเภาสักหน่อย The Minstrel นี่ผมยังขาดการ์ดออกฮอนนะ สวัสดีครับพ่อค้าผมลองซื้อ artifact ดูบ้างนะครับโอ้โหก็ยังไม่มีออกฮอนอยู่ดีนะครับอ่ะเอาเตียงมาเพิ่มแล้วกันครับเรามีเตียงหรูๆ3อันแล้ว <laughs> เงินขึ้นอย่างรัวเฮ้ยอันนี้เรามีหรือยังเนี่ยน่าจะยังไม่มีนะ มังกรม่วง เรามีแต่มังกรแดงนี่ไงรอบนี้เรามี stable ครับใส่สัตว์เลี้ยงได้หลายตัว ก็ห้องแห่งความมืดอันนี้เป็นห้องของ ภารโรงนะครับเขาจะมาคอยทำความสะอาด โรงเรียนถือว่าดีเลยนะเพราะว่า เด็กของเราเนี่ยค่อนข้างมือบอลสุดๆ <laughs> มีหลายห้องนะครับที่มีการพ่นทรงพ่นสีงั้นเราเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันนะครับ จัดไปเฮ้ยภารโรงผู้หญิง หน้าตาอย่างสวยงามโอ้จ้างแพงซะด้วยเอาภารโรงผู้ชายมาแล้วกัน เพราะว่างานภารโรงเนี่ยเป็นงานต้องใช้แรงไง ต้องใช้คนบึกบึนนะครับแล้วก็คนนี้ก็ทำงานอยู่ภายใต้ พระราชานะเขาจะเพิ่มความสัมพันธ์กับคิงดอมให้เราครับจัดไป มาห้องเรียนแห่งแสงโอ้โห เป็น skill อื่นนะครับที่เป็น skill ที่เราไม่ต้องการ งั้นเอาห้องนี้มาแล้วกันห้องพัก staff เพราะว่าเราต้องการ Sacred Mage ก็มันดูได้นะครับว่าโรงเรียนเราขาดอะไรบ้างนะครับเหมือนจะขาดในเรื่องของสติปัญญานะทุกคน โรงเรียนเรา ค่าเฉลี่ยของ สตินะครับค่อนข้างน้อยที่สุดส่วนความหิวเนี่ยไม่มีปัญหาครับลองมาก็เป็นความเบื่อนะใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคอยู่นะครับโอ้รอบนี้นี่ Temporal ห้องเรียน Temporal มารัวๆเลยครับ <laughs> รอบที่แล้วนี่คือแบบว่าหาไม่เจอจนผลิตไม่ทันผลิตนักเรียนไม่ทันครับ รอบนี้มารัวๆมันชอบเป็นอย่างเงี้ยโอ้ เหมือนแกล้งเราอะ Assassin หนึ่งคนอุ้ยได้แล้วหนึ่งคนว้าอัตตาชิวคนแรกของเราอัตตาชายนะครับคนแรกของเราอะ ไม่ยากเพราะว่ามันต้องการแค่เลเวล1เองนะครับ Sacred Magic จัดไปเลยครับคนนี้ เราได้มา1แล้วขาดอีก19คนเท่านั้นเอง อันนี้เรียน light นักเรียนที่ทำงานอยู่ในห้องนี้นะครับ จะเรียนเวทแสงเร็วขึ้น 50% แต่ก็จะเรียนเวทความมืดช้าลง ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ จัดมาเลยแล้วกัน เอาไว้ในห้องเรียนแห่งแสง อุ้ยมังกรดำ อ่ะมังกรดำมาครับ <laughs> จะมี3ตัวแล้วหรือเปล่ามังกร ยังแจม บัฟมังกรโคตรเยอะ ห้องเรียนอ้าวมังกรแสงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ สวยงาม มา มังกรเรามี4ตัว <laughs> นักเรียน เรียนแสงครับ นี้เรากำลังต้องการ วันนี้เรียนความมืดช้าเรียน ไอเคนช้าโอเค อุ้ย Blue Dragon ก็ มาเลยครับครบทุกสี เฮ้ยมีที่ไว้ปะเนี่ยเต็ม <laughs> เต็มแล้วทุกคน โอ้ยังเหลืออีกที่หนึ่งครับโอ้ยเกือบไป เราไม่มีที่ไว้มังกรแล้วนะครับ เต็มนะครับตอนนี้อันนี้ลดความหิวนะครับแต่ว่า รู้สึกเหมือนมันจะไม่ผลิตอะไรนะ ความหิวเราไม่ได้ขาดแคลนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เอาห้องเรียนมาเพิ่มแล้วกันนะ นักเรียนเราจะใช้การดวลได้ครับเรียนเร็วขึ้น 50% แต่ว่าจะมีโอกาสบาดเจ็บนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับวิมานาเราขึ้นเร็วอยู่นะเนี่ย อันนี้ เป็นเตียงหนามครับทุกคนเขาบอกว่านักเรียนที่นอนที่เตียงนี้นะครับจะมีโอกาสที่จะสูญเสีย negative trait นะครับนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าห้องอื่นเราไม่ต้องการนะครับเราต้องการ Sacred Magic มันก็ไม่มาให้เลย มาแต่ skill อื่นโอ้โหอย่างเซ็งนี่เลย ใส่ที่ <laughs> เป็นไงล่ะนอนแล้วโดนทิ่มแทงอย่างเจ็บปวด นอนหลับได้ไงวะ ดูครับทุกคนดู <laughs> โดนทิ่มแทงอย่างเจ็บปวดคนอื่นเขานอนกันสบาย อันนี้ลูกคนมีตังค์นะครับที่มานอนเนี่ย เสียตังค์นะครับ ไปดูคนนี้สิ ดูเด็กตอนนอนก็ไม่ได้ดูได้แต่เตียงปะโทษ ไม่เป็นไรไม่ดูก็ได้ครับ เฮ้ยผมว่าผมจ้างภารโรงมาแล้วทำไมเขาไม่มาทำความสะอาด ไม่มาลบเดี๋ยวนะอะไรเนี่ย MJ <laughs> M บวก J นี่ใครว่าแอบมารักกัน นาย M กับนาย J โอ้อันนี้ก็ F กับ C นาย F กับนาย C เขาแอบมีความรักให้กันนะครับทุกคน โอ้โห อย่างเยอะสงสัยภารโรงทำงานไม่ไหว เนี่ยห้องภารโรงอยู่ตรงนี้นะครับ อุ้ยไอ้นี่มาแล้วทุกคน dungeon ครับแต่ว่าเราเลือกได้แค่ dungeon เดียวนะรอบนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมเลือก dungeon นี้แล้ว ชื่อเสียงลดได้ตั้ง15อันนี้เสีย alchemy 500เสียไร mana 500ซึ่งเราไม่มี ตายเถอะ ถ้าเรื่องอื่นเขาจะมาอีกไหมวะไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจคือผมเท่าที่ผมจำได้อะผมเคยเหมือนกับว่า เลือกอันอื่นแล้วเขาไม่มาอีกเลยอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้มันเลือกได้แค่ dungeon เดียวครับก็คือเหมือนเป็นท่อระบายน้ำอะ sewer แต่มันลดชื่อเสียง15เลยนะมันต้องเสียชื่อเสียงด้วยวะ ไม่เข้าใจโอเคไม่เป็นไรครับรับมาแล้วกันนะ ค่อยหาใหม่ครับชื่อเสียง โอ้แต่ลด15คือแบบ โคตรเยอะเลยทุกคนอันนี้เขาบอกว่านักเรียนที่จบหลักสูตรนี้เนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะกลายไปเป็นนักกีฬานะครับก็อาจจะต้องใช้สำหรับบางอาชีพนะแต่ผมก็เอาอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่านี้ทำให้เรียนเร็วขึ้น 40% โอเคครับเราออกไปข้างนอกได้ เดี๋ยวไปดู dungeon สักหน่อยนะครับดูสักหน่อยว่านักเรียนของเราพร้อมหรือไม่ รอบนี้ skill ดีขึ้นเยอะครับแต่ว่าผมว่าอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงจูดี้ไอรอนวินมายาวิเทอร์ฟอลมี skill level 5ค่อนข้างพอสมควรนะครับหลายคนอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าตาแว่อีกแล้วนะครับ มันผมขอดูก่อนนะไอคนตะกี้มันเรียนใกล้จบยังวะ เนี่ยจูดี้ไอรอนอุ้ยยังเหลืออีกตั้ง3ปีทุกคนเขายังไม่จบง่ายๆครับฉะนั้นปล่อยให้เขาเรียน skill ไปได้ยังเรียนได้อยู่คนนี้เรียนมาแค่ปีเดียวเองทุกคน skill level 5เลย ใช้ได้เลยครับ skill แสงเรียนช้านะครับเพราะว่าห้องเรียนมันน้อยครับห้องเรียนเดี่ยวเพิ่งมาโอเคผมว่ารออีกปีนึงได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ออก3ตัวลุย เดี๋ยวดูซิออกมา2ตัวครับทุกคน มาทางไหนวะ นี่ไงมาแล้ว2ตัว เอ้าเดินผ่านกันไปเฉยอย่านะคนนี้มันอยู่ตัวเดียว <laughs> โอเคครับปล่อยผ่านไป ออกมาแล้ว2ตัวเอาเดินกลับ ไปไหนเพื่อน มันกลับไปตัวหนึ่งครับถอดใจ ตัวนี้มาบุกเดี่ยวบุกเดี่ยวก็โดนดิครับ โดนลุมกระทืบไปอย่างรวดเร็ว อีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่งคนรู้มากเลยทิ้งเพื่อนเฉยครับ อะไรวะเนี่ย บอกไม่อยู่แล้วโว้ย พวกอย่างเยอะ อุ้ย Master Assassin คนที่2แล้วว่ะทุกคน <laughs> quest ที่เราไม่เอาเนี่ยครับ จะจบรัวๆ Master Assassin Time Traveler EP ที่แล้วที่ต้องการมันก็ไม่ได้มา EP นี้ มารัวๆเหมือนประชด อันเตอร์ชีคนที่2แจ่มไปเลยครับคนนี้ Warlock Adventure แมวรีโลมาโอ้เป็นอิมโอเคอยู่ครับคนที่3อันเตอร์ชายคนที่4เฮ้ยโอ้โหมารัวๆเลยครับอันเตอร์ชายของเราเป็นอะไรที่แหลมสุดๆ6คนเข้าไปแล้วเอาว่ะผมว่ารอบนี้ผม3ดาวอ่ะทุกคน น่าจะไม่มีปัญหาห้องเรียนทัมเบโลผมแบบโคตรไว เงินผมขึ้นอย่างไวอ่ะทุกคน สุดยอดเลยว่ะอันนี้เรียกได้ว่าอย่างร่ำรวยโอ้ได้แค่ห้องเรียน ได้แค่ห้องเรียนรวมครับทุกคน <laughs> รวมก็รวมแต่เราก็ได้อันเตอร์ชามา6คนแล้วอีกแค่14คนเท่านั้นครับ ยังเหลือเวลาอีกพอสมควร อันนี้เรียน Magic Faster เฮ้ยในที่สุดเราก็ได้ห้องที่เราต้องการว่ะ มาเลยครับอันนี้เรียกได้ว่าแหลมสุดๆใส่ไปเลยคุณครู โอ้โหไม่มีดีๆ <laughs> ไม่มีครูดีๆให้เลยอะไรกันครับเนี่ยอันนี้แล้วกันอุ้ยอันนี้จะเลเวล6แล้วแล้วก็อันนี้ New Student จะมีโอกาสสูงเป็นพวก ที่ไม่ใช่พวกมนุษย์นะครับ อันนี้กันเอาให้ครบเลเวล6ใกล้แล้วครับ ตอนนี้เลเวล5แล้ว ได้เปิดใช้ Casual Loop คนนี้เรียน ช้าลงไม่เป็นปัญหาครับ ให้เรียนแสงอุ้ยอันนี้เรียนเวททุกอย่างเร็วขึ้น 10% ยกเว้น <laughs> ปะโทยกเว้นแสงงั้นก็ไปเรียน Shadow แล้วกันนะครับ อันนี้ได้มานามากขึ้น ได้มานามากขึ้นงั้นไปแสงเลยครับ วันนี้ก็ดีอยู่ จบแล้วสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน หิว ก็เรื่องของเองสิ โอ้โหบวกชื่อเสียงด้วยแต่ไม่มีอันนี้ว่ะ เราต้องมี Offer Maker ไม่มีอะเด็ ไม่มีครับ ให้ออกมาบุกไปแล้วกันนะ รอบนี้ลองไปดูครับ skill น่าจะพร้อมขึ้น อีกแล้วเหรอเดี๋ยวผมรอแสงนิดนึงครับเราได้ห้องเรียนมาแล้ว นะ ยังมีเวลาเยอะอยู่ครับสักครึ่งทาง น่าจะดีครับ Potion Skill นี่ทำแอลกอฮอล์ เฮ้ยอันนี้ก็ดีนะเอาไว้ในห้องนี้เลยครับห้องกินข้าว <laughs> เรามี หมักไวน์ด้วยทุกคน จะทำแอลกอฮอล์ให้นักเรียนดื่ม พูดเล่นเรามาผสมยานะครับ อ่ะไป หาพ่อค้าก่อนแล้วกันให้ออกฮอนมันได้จากอันไหนวะโอ้ก็ยังไม่ได้ครับ Magic Armor อันนี้แล้วกัน ชื่อเสียงเราไม่ค่อยมีเลย โอ้โหเรียนเวททุกอย่างช้าลง 15% เวทแห่งแสงช้าลง 50% ครับ ไปเถอะลูก กลับไปนอนอยู่บ้านนะลูกจะเรียนช้าขนาดนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ช้าเกิน อันนี้ทำชีสโอเค มาเลย เรามีเครื่องทำชีสด้วยครับผมดูนักเรียนผมหน่อยซิ อุ้ยบางคนก็มีปีกมีแบบแมงมุมแล้วครับ artifact ทำงานคือมี skill ครบ คนนี้โอ้โหใกล้จะเต็มแล้ว มีแวบไปเรียนแสงด้วยเหรอ1 skill มายังไงวะเนี่ย <laughs> คนนี้ก็ปีสุดท้ายครับ อุ้ย ทำไมคนนี้เขามี skill เสีย magic level 3เลยอะอย่างเถื่อนเรียนมา4 ปีแล้ว ผมให้เขาเรียนแสงนะเนี่ยทำไมเขาไปเรียนเอ้ยผมให้เขาไปเรียนความมืดทำไมเขามี skill ความมืดแค่3เองครับ แอบแวบไปเรียน skill แสงตอนไหนวะ อันนี้คือเขาดื้อหรือไงเขาหลอนหรือไงครับ5 ปี ดู buff โคตรเยอะเลยอาจจะสับสนใน buff ตัวเองก็ได้นะครับดูดิทุกคนมันมีแสงหมดเลย เฮ้ยแถมมี skill อื่นอีกโอ้ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบพวก artifact พวกอะไรพวกนี้ที่ผมใส่ไปนะครับเรียนอันนี้อยู่แต่ก็ได้แรงบันดาลใจจาก skill อื่นอะไรเงี้ยมังกรวิ่งผ่านอะไรเงี้ยนะครับอ่ะผมว่าได้เวลาไปลุย quest แล้วครับเพราะว่าตะกี้ดูนักเรียนใกล้จบหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับเราไปลุยดันกันก็เดี๋ยว เอาใครไปดี skill เกราะเนี่ยดีสุดแค่เลเวล3นะครับของผม นั้นผมจะเอา ไป เอาคนนี้ไปคนหนึ่ง มีโอกาสทำให้ติดอัมพาตด้วยแต่ว่าแค่เลเวล1เท่านั้นเองนะครับของสาย alchemy แล้วก็ skill เกราะ critical hit คนนี้ก็ต้องเอาครับ เป็น damage นี้ก็ดีนะทำให้ศัตรูมีโอกาสติดอัมพาตครับ 40% ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเกราะน้อยมากเลยครับเกราะแค่3เองอ่ะเราลองเอาแบบนี้ไปดูแล้วกันครับไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะ skill เกราะน้อยมากนะครับ <laughs> ลองดูแล้วกันเราอาจจะต้องเสีย4คนนี้ไปนะครับ แต่ก็อาจจะแลกมาด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ไปลุย อันนี้ Adventure Guild 50ชื่อเสียงไม่เอาอุ้ยทำไมไม่มีอะไรดีเลยอันนี้ก็ได้ อันนี้ได้90โกอ่ะเจอมอนนะครับมอนเลเวล4 3ตัว Ancient Dragon เลเวล4 1ตัว อ๋อ All in one มังกร3ตัวเอานี้แล้วกันนะครับโอ้ เดี๋ยวนะเลเวล4มันเก่งยังไง โจมตี7ครับเลือด7 <laughs> เลือด78แต่มันตัวเดียวนะผมว่ามันก็เราน่าจะไหวอยู่นะ แต่มันตีทะลุเกาะผมมาดิอย่างเซ็งเลยว่ะนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ อัมพาตไปเพื่อน อัมพาตแดกไปครับนี่เป็นไงล่ะทุกคนติดอัมพาตไปครับ ได้เกาะมานิดหน่อยตีเข้าไป นี่แน่ มันสลับตำแหน่งได้ปะวะไม่ได้แล้วหรอ ผมไม่อยากเอาอัมพาตไปข้างหน้า ไอคนนี้มัน ตีเป็น damage หมูนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลย ทำอะไรไม่ได้ครับขึ้นไปอีก8ชั้น โอ้โหเจอมอนเลเวล21เดี๋ยวนะทำไมมันเจอไวยังวะ เราได้การไม่ค่อยดีด้วยไม่อยากเสี่ยงเลย มันเยอะด้วยครับอันนี้เลือกไม่ได้ ถอยออกมาก่อนแล้วกัน อันนี้การ์ดอะไรอะ kill monster ก่อนที่จะสู้อุ้ยอันนี้โคตรแจ่มเลยว่ะอ่ะลองดูรอบๆโอ้โหเจอเลเวล22ต้องสู้แล้วครับ มันตี7เดี๋ยวนะไอตัวนี้ผมน่าจะตีตายแต่อันนี้ไม่น่าจะตาย ผมใส่ bear skin ให้ก่อนรอดปะวะ มันตี7 7ก็14นะน่าจะได้อยู่ ลองดูดูครับ นะ เกาะ6อุ้ยมันตีข้างบนนะ โอ้โหตีไม่ตรงกันครับอันนี้ให้เกาะเพื่อน ให้เกาะเพื่อนโอ้โห เกาะหนาเลยงี้แต่ก็ยังไหวอยู่โอเคครับ ไอ้นี่มันไม่มี skill โจมตีนี่หว่าโหมันให้เกาะกันอย่างเดียวเลยครับมันตีเราแค่นิดเดียวเองเนี่ย มันให้เกาะเพื่อนแล้วมันก็ตีตัวนี้มาแค่3เองครับก็เลยสบายไปนะครับ โอ้ my god โอเคมันไปต่อได้ครับ โอ้เจอเลเวลโหดอีกแล้ว เลเวล24 3ตัว24อันนี้แล้วกันอันนี้ไม่มีอะไรครับได้ของอย่างเดียว <laughs> นี่เป็นอะไรที่แจ่มที่สุดไปลุยต่อ อันนี้เจอมังกรนะครับเลเวล36โอ้ my god รอบที่แล้วเลเวล4มันยังแบบ โคตรเก่งแต่มันมาตัวเดียว ผมใช้การ์ดนี้ฆ่าได้ป่าวะ ไอ้การ์ด healing นี่ถ้าไม่มีประโยชน์เลยนะเพราะว่า max เลือดเราน้อยมากอะ ไม่มีโอกาสได้เลือดลดอะลดทีก็ตายไปเลยลองดูไหม มา2ตัวครับมีลูกน้องตัวหนึ่งตีทีละ18โอ้ my god ใส่เกราะไปก่อนก็ ผมใช้นี้ฆ่านี้ได้วะไม่ได้ <laughs> มันใช้ได้แต่ลูกกระจอกอะไม่เอา มันเปลืองครับผมว่าตายว่ะ ต้องให้ตัวนี้อัมพาตอะ อัมพาตมันเพื่อน ปึ๊บ สวยอยู่ครับ ได้เกาะมาตีมันตีมันอัมพาตไปเอาไม่ติดโอ้ยังได้ตีอยู่ครับเรียบร้อย โอ้อย่างแจ่มเลยอันนี้ อัมพาตนี่คือโคตรดีนี่ไง ได้การ์ดอัมพาตไปด้วยครับ แล้วก็เบิ้ลโอเค โอ้ เลือกอะไรบ่ได้เลยสู้อย่างเดียวเพราะว่าไม่มีกุญแจสู้ไปครับเลเวล28โอ้โหเกาะหนาซะด้วย ตีทีละ8อย่างนั้นหรือ ถ้างั้นก็ เอาตัวเดียวพอคิว <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันตีทีละ8ทะลุเกาะป่าวะ ทะลุแน่เลยวะอันนี้ตีมา8เรามีอัมพาตอยู่อันหนึ่งใช่ไหม ไม่ทะลุเกาะมันจะไม่อัมพาตอะสิทุกคน ข้ามไปครับอย่าไปเสียดายการ์ดครับ เอาตัวเดียวพอ นะอันนี้น่าจะไหวอยู่ ปึ๊บ เกาะแตกแล้วอัมพาตแดกไปโอ้ไม่อัมพาตด้วย ตี2ทีด้วยนะตะกี้ เรียบร้อยครับวันนี้มีตี double ด้วยนะโคตรแจ่มเลย อันนี้ได้เงิน ผมว่าเงินเราไม่ต้องการเท่าไหร่ครับเราอยากได้อย่างอื่นมากกว่าเพราะว่าเรารวยแล้ว อันนี้เป็นห้องนะครับห้องความมืดกับห้องเรียน skill ของความมืด อันนี้ได้เงิน 1,200 ทำไมรู้สึกว่าเงินมันคุ้มกว่าวะ <laughs> เงินแล้วกันนะเงินคุ้มกว่า โอ้โห เลือดเยอะครับแต่ตีไม่แรงเท่าไหร่ผมว่าน่าจะไหวอยู่ตีห้า ตีห้าเกือบเช้าแล้ว <laughs> ไปลุย นี่แน่ยิงเวทไปเรียบร้อยไป1ศพ ติดมาพาดไปครับ ฆ่าด้วยยิงมา6นี่ไงทะลุเกาะครับเลือดลด เฮ้ยแต่มันดูดเลือดได้เป็นไงล่ะ อย่าโดนมา6บาดเจ็บ เสียเลือดไป3ครับทุกคน ฮิวไหมเดี๋ยวฮิวไปเลยครับ นี่โคตรเท่ <laughs> อ่ะนี่ได้ชื่อเสียงมา4เปิดมาอันนี้ เราเจอกิวบวก50ชื่อเสียง5มันก็ต้องเอามาครับ แล้วก็ไปต่อเพิ่งจะชั้นที่36เองทุกคน อันนี้ได้ Nature Mana อันนี้ได้การ์ด Healing เอามาทำไม3อันมันไม่ค่อยได้ใช้ครับเอา mana มาแล้วกัน ไปต่อครับ เฮ้ยรอบนี้ได้การ์ด Aquarium Alchemy Mana ผมเอา Alchemy Mana ด้วยผมไม่ค่อยมีเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ผลิตเลย จัดมาครับเสียการ์ดโอคีไปอุ้ยได้การ์ดนี้มาด้วย Remove โล่ของ monster ครับอุ้ยนี่โคตรแจ่ม จัดไปเลยครับ มา มอนก็เริ่มโหดแล้วนะทุกคนชั้นที่40ดูครับเลเวล30บวกทั้งนั้นเลย Light Mana กับไอเคน เราก็ต้องเอานี้สิ โอ้โห ทั้งเกาะทั้งโล่ ตี9เลยนะผมโละโล่ไอตัวข้างหน้าทิ้งไงเฮ้ยมันโละทั้ง map ป่ะวะเนี่ย ถามจริง ปึ๊บอุ้ยโละทั้ง map ว่ะอันนี้คือโคตรแหลม ฉะนั้นตัวหน้าเนี่ยน่าจะตายนะผมว่าไม่น่ารอด ตัวหน้า อันนี้น่าจะยิงตัวหลัง เหลือ2ตัว เฮ้ยน่าจะได้อยู่นะเรามีฮิวเผื่อไว้อันหนึ่ง ลุยครับ บึ้ม สวยลูกนั่นแหละอัมพาตแดกไปด้วยครับ เลือดลดนิดหน่อยไม่เป็นไรเพื่อน สวยเลยครับ โอ้มาถึงชั้น42แล้วได้เงิน470วันนี้ เจอมอนเลเวล42 Ancient Dragon เลเวล42แม่งต้องโคตรโหดแน่นอนหนู เลเวล42ผมว่าเจอหนูน่าจะปลอดภัยสุดแล้ววะได้เงินน้อยสุดด้วย อ่ะเอาหนูมาก่อนแล้วกันโอ้โหเดี๋ยวนะปลอดภัยตรงไหนวะเนี่ยไอตัวนี้อ่อนสุดครับแต่ว่าตัวข้างหลัง ผมว่าไหวอยู่ ลองดูครับ เราน่าจะตี เพื่ออัมพาต <laughs> เกือบตาย อุ้ยตายไปเลย1ตัวโอ้โห เซ็งเลยครับอันนี้อ้าวเกมบั๊กอีกครั้งรอแป๊บหนึ่งครับบอกโหลดอยู่ คนนี้ดูดเลือดได้แต่ว่าเกาะเราตายไปแล้วทุกคน เอื้อ โหมันตีแรงยังวะ ต้องตี12เนี่ยทุกคนโคตรแรง ตายไป2คนครับ อันนี้ ไม่มีการชุบชีวิตเลยว่ะอันนี้ไม่น่าไหวแล้วนะครับ เจออะไรก็ไม่น่าไหวแล้ว กลับเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่รอดครับไม่มีเจอการ์ด Phoenix บ้างเลยเหรอเพื่อนฮัลโหล โอ้เจอมอนเลเวล54ไม่มีอะไรให้เลือกด้วยครับ โหตีทีละ24ทุกคน น่าจะตีทั้ง map ด้วยนะผมเดาเลย ฆ่าไปได้ <laughs> ลบโล่ไม่มีประโยชน์ ลาก่อนนะเพื่อน ติดเบิ้ลไหมครับ ทำได้แค่อัมพาต ไป1ตา ได้แค่นี้ครับผมว่าไม่รอดลาก่อน เราจะจดจำนาย ไปตลอดกาล บึ้มต้องอัมพาตอยู่ครับ บึ้มไป อัมพาตไปเพื่อน สวยครับ พามัน เย่ รอดเฉยอะไรครับเนี่ย สุดยอดไปเลยเอ้า กดผิดไปคิวฮิมอีกแล้วแหละ เลเวล56เหมือนเดิมด้วย <laughs> ไม่มีการ์ดอะไรช่วยแล้วครับรอบนี้ตายแน่นอน โอ้โหมันมีลูกสมุนมาช่วยด้วยทุกคน ผมถามหน่อยเอาอะไรไปรอด มันไม่มีทางรอดแน่นอนเกาะก็หาย เซ็งว่ะอันนี้เซ็งเลยเซ็งจริง กลับตัวก็ไม่ได้ ไม่รอดแล้วครับนอกจากจะแบบ อัมพาตรัวๆ เฮ้ย ไหวอยู่ปะเนี่ย อัมพาตไปเอื้อ <laughs> อัมพาตไม่ติดตาเดียวเรียบร้อยเลยครับ ลาก่อนสี่นักเรียนของเรา ขอบคุณนักเรียนที่เสียสละให้กับเราด้วยนะครับคุณ อะไรเนี่ยเซเมล นะครับโกโลแน็ก ลูซี่โรลันดัสนะครับมายาวินเทอร์โฟแล้วก็ ลอเรนพวกนี้เนี่ยเป็นนักเรียนดีเด่นของเราทั้งนั้นเลยนะครับที่เสียไปเนี่ย นะ เรียกได้ว่าจบไปสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนแน่นอน ก็ไม่เป็นไรครับเสียสละไป4คน มาดูทรัพยากรที่เราได้นะครับเราได้ชื่อเสียงมา32โอ้โหได้เยอะมากนะครับ32เลยนะแล้วก็ได้เงินมา 3,600 ได้ Nature Mana มา640ครับ Alchemy Mana 530 Life Mana 770นะครับ แล้วก็ได้ความสัมพันธ์กับกิลมา100แบบเต็มหลอดอะนะแล้วก็ได้การ์ดมาอีกเพียบเลย โอเค ลาก่อนดันนี้ quest ของ พ่อค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Excellent ไป อันนี้ก็คือการ์ดที่เราได้มานะครับโอเคครับก็สำหรับ EP นี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้เราก็ไปลุยดันมาเรียบร้อยนะครับได้ของมาเพียบเลย นักเรียนตายไป4คนนะครับดูมานาดีได้เงินมาอย่างเยอะครับเงิน 5,000 นะโอเคครับก็เดี๋ยวเรากลับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม โย่